นักปราชญ์จะบอกกล่าวข้อด้อยของตนให้สังคมรู้ เพราะว่ายิ่งปกปิดเขาจะยิ่งอยากมาขุดคุ้ย เปิดเผยออกมาให้รู้เลยดีกว่า พวกชอบขุดคุ้ยจะหมดสนุก แล้วจะยอมปล่อยให้ผ่านมือไปได้ การบอกกล่าวโทษของตัวเองก็คือการขอขมา เป็นการแสดงออกถึงการสำนึกผิด ปวงชนจะพร้อมให้อภัยแก่ผู้สำนึกผิด ในทางตรงกันข้าม คนทั้งหลายจะอยากนำของที่ปกปิดมาโพลธนา กุศลจิตที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน มีคุณอันประเสริฐยิ่ง ท่านทั้งหลายจงแผ่เมตตา ขอขมาให้อภัย จงสำนึกในความผิดแล้วพร้อมยอมแก้ไข ยิ่งจิตใจกว้างขวาง ยิ่งมีศรัทธาต่อกุศล เห็นคุณในกุศลแม้เล็กน้อย เห็นโทษในอกุศลแม้เล็กน้อย พร้อมยอมรับผิดแล้วคิดแก้ไข ในสถานการณ์ทั้งปวง
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม